ดีค่ะมีใครรู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏส์สวนทะเลแก้วกันบ้างเอ่ยวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมาทําความรู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏส์สวนทะเลแก้วโดยเฉพาะน้องๆน,น,นักศึกษาใหม่ที่จะเข้ามาหรือประชาชนที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โดยบรรยากาศในมหาวิทยาลัยราชพัฏพิบูลสงครามของเราก็จะร่มรื่นกว้างขวางเย็นสบายแบบนี้เลยค่ะและเชื่อว่าถ้าหากใครได้แวะเวียนเข้ามาในมหาวิทยาลัยราชพัฏพิบูลสงครามจะต้องติดอ,อกติดใจและประทับใจอย่างแน่นอนค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราจะกว้างขวางแค่ไหนเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะไปเลย นี้นะคะเรากำลังนั่งรถไฟฟ้าชมความสวยงามของมหาวิทยาลัยของเรากันนะคะน้องๆหรือคุณผู้ชมท่านใดที่จะเข้ามาในทะเลแก้วก็สามารถเข้าผ่านประตูได้ทั้งหมด3ประตูนะคะโดยประตูที่1คือด้านถนนบายพาสประตูที่2ด้านสวทพิษณุโลกและประตูที่3ด้านหอพักนักศึกษาทะเลแก้วนิเวศค่ะบรรยากาศตอนนี้กร็ร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะ จุดแรกที่เราจะพามาทําความรู้จักนะคะนั่นก็คืออาคารที่ประวิทย์ค่ะตึกนี้จําง่ายๆเลยนะคะก็คือศูนย์บัญบรรชาการเบื้องต้นนั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นสํานักงานอาธิการบดีที่สําคัญนะคะยังเป็นที่ทํางานของผู้บริหารระดับสูงอธิการบดีรองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดีด้วยค่ะแต่ที่น้องๆจะมาติดต่อโดยตรงก็คงจะหนีไม่พ้นงานประชาสัมพันธ์ค่ะที่จะคอยอำนวยความสะดวกและให้บริการข้อมูลข่าวสารกับน้องๆ นอกจากนี้ก็ยังมีกองคลังด้วยนะคะไม่ว่าจะจ่ายค่าเทอมหรือว่าค่าอะไรต่างๆก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับนักศึกษาที่จะซื้อเข็มกระดุมหรือเครื่องหมายต่างๆก็สามารถมาติดต่อได้ที่ตึกนี้เช่นเดียวกันนะคะที่ PSU r U Shop ค่ะสวัสดีค่ะหนูจะมาติดต่อขอซื้อเครื่องหมายนักศึกษาค่ะขอบคุณค่ะได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ อนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดที่2ค่ะหรือที่เรียกว่าอาคารพิบูลวิทย์หรือว่าตึกเรียนรวมนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าตึกนี้นะคะก็จะมีความโอ่อ่าสวยงามอลังการทันสมัยเหมาะสําหรับการเรียนรู้สําหรับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะพื้นที่ด้านในของอาคารพิบูลวิทย์ก็มีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีสูตรอาหารมากมายหลากหลายชนิดให้น้องๆได้เลือกรับประทานกันที่สําคัญนะคะบรรยากาศก็ดีดีค่ะ wow. เพราะนี่คือศูนย์รวมการเรียนการสอนเป็นที่ตั้งของกองบริการการศึกษาเรียกได้ว่าใน4หรือ5ปีที่น้องๆมาเรียนที่นี่ค่ะน้องๆจะต้องมาติดต่อที่นี่นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนตรวจสอบผลการเรียนหรือหนังสือรับรองต่างๆและอีกหลายๆเรื่องค่ะและจุดนี้นะคะก็คือจุดถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ตอนนี้จะเห็นเลยนะคะว่าต้นทานตะวันของเรายังเล็กๆอยู่เลยแต่อดใจรออีกนิดหนึงนะคะเดือนสิงหาค่ะตเตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลยเพราะว่าต้นทานตะวันทุกต้นจะโตและสวยงามอย่างแน่นอนค่ะว wow. จุดที่3กันแล้วนะคะนั่นก็คือ PSIU E Library หรือสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งเป็นหอสมุดที่มีความกว้างใหญ่ที่สุดและพร้อมต่อการเรียนรู้มากที่สุดค่ะด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยพร้อมรับและสอดคล้องกับหลักสูตรในปัจจุบันค่ะบอกได้เลยนะคะว่าหอสมุดที่นี่ทุกคนจะต้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ PSIU eLibrary คลังสมองของคนทันสมัยมาต่อกันที่จุดที่4นะคะนั่นก็คือศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศหรือที่เราเรียกกันว่าอาคารไอทซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งที่ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยสําหรับน้องๆคนไหนที่ว่างเว้นจากการเรียนการสอนก็สามารถมานั่งชิลนั่งคิดนั่งเขียนและครีเอทไอเดียต่างๆได้ที่นี่เลยนะคะ เข้าใช้บริการ7 e เ e ่นอทุกครั้งอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะคิวเมื่อไร้กแวะมา7 e เ e ่นอ ตอนนี้นะคะเราก็มากันถึงจุดที่5กันแล้วค่ะนั่นก็คือกองพัฒนานักศึกษาหรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นศูนย์รวมด้านกิจการนักศึกษาที่มีคุณภาพของมหาวิทยาลายัยแลใกๆ,ๆกันนี่เองค่ะแล้วก็ยังมีสระว่ายน้ําและฟิตเนสซึ่งปกติแล้วเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่9ก้าโมงเช้าจนถึง2องทุ่มของทุกวันแต่ในช่วงนี้ค่ะเราต้องหยุดให้บริการชั่วคราวก่อนนะคะเนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิด -19 แต่ถ้าหากใครสนใจอยากจะมาออกกําลังกายหรือผ่อนคลายด้วยการว่ายน้ํา ก็อดใจรอไว้ก่อนนะคะถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่ไว้เจอกันค่ะ <Wow. S 1> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดที่6ค่ะนั่นก็คือหอประชุมสีวชิราโชตซึ่งถือว่าเป็นอาคารอาเนกประสงค์และหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นโรงพยาบาลสนามที่เป็นสถานที่สําหรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่สําคัญที่สุดค่ะก็ยังเป็นสถานที่ฝึกซ้อมพระราชทานปริญาบัตรหลังพวกเราสําเร็จการศึกษาด้วยนะคะและตรงจุดนี้นะคะก็คือจุดแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยที่จะเป็นจุดที่ทําให้เราได้เห็นการเชื่อมต่อของอาคารสถานที่ต่างๆภายในมหาวิทยาลัยค่ะไม่ว่าจะเป็นหอประชุมศรีวชิรโชคกองพัฒนานักศึกษาศูนย์ไอที หอสมุด e-library และอาคารที่ประวิทย์นั่นเองค่ะ เราก็เดินทางกันมาถึงจุดสุดท้ายแล้วค่ะจุดที่7นั่นก็คือหอพักนักศึกษาหรือที่เราเรียกกันว่าหอพักทะเลแก้วนิเวศค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนพิบูลสงครามของเราโดยเฉพาะนักศึกษาหญิงชั้นปีที่1ค่ะเข้ามาพักที่หอพักนักศึกษาหญิงเป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาเพื่อปรับสภาพจากการเป็นนักเรียนสู่การเป็นนักศึกษาเพื่อให้น้องๆสามารถอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขตามที่ว่าเรียนธรรมเรียนปัญญาเรียนสุขนั่นเองค่ะ และที่สําคัญนะคะหอพักนักศึกษาของเราให้เข้าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะน้องๆผู้ชายห้ามเข้าเด็ดขาดค่ะและตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่ถนนมหัศกนีค่ะซึ่งเป็นถนนที่มีความสวยงามแล้วก็มีความร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ำหรับคณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้วที่มีการเรียนการสอนที่นี่ก็จะประกอบไปด้วยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยา,าศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมวิทยาลัยการจัดการและพัฒนาท้องถิ่น และวิทยาลัยการพยาบาลค่ะยกเว้นคณะครุศาสตร์ค่ะซึ่งส่วนนี้จะอยู่ที่ส่วนวังจันทร์ค่ะ ล่าแต่ช่วงนี้โซเชียลดิสแทนซิงเว็นระยะห่างกันสักนิดเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด19เปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย